เฮ้ยธันวา ธันวาเร็วขึ้นมาเร็วโอ้พี่ขอโทษนะพี่ขอโทษ
คำเตือน คลิปนี้เป็นการแสดงทั้งหมดนะคะ ไม่ใช่เรื่องจริงจ้า
ธันวาเดี๋ยวธันวานั่งตรงนี้ก่อนนะเดี๋ยวพี่ไปเอาขนมให้ นั่งดีๆนะห้ามไปไหนนะรู้ไหม เฮ้ยใครโทรมาเนี่ย เฮ้ย ฮัลโหลใหม่จังเมื่อไหร่เธอจะมาสักทีเนี่ย ไม่มาแล้วงั้นเหรอเธอจะปล่อยให้พี่ดูน้องคนเดียวเนี่ยนะ เฮ้ย โอเคโอเค ทำยังไงดีเนี่ยธันวาพี่ใหม่ไม่มาแล้วนะ งั้นนั่งรอนี่ก่อนนะเดี๋ยวพี่ไปเอาขนมมาให้ เฮ้ยธันวา ธันวาเร็วขึ้นมาเร็วโอ้พี่ขอโทษนะพี่ขอโทษพี่ขอโทษพี่ไม่น่าทิ้งธันวาไว้คนเดียวเลยไม่เป็นไรนะเฮ้ยเจ็บไหม เจ็บตรงไหนไหมขอโทษนะ โอ้ไม่ร้องไม่ร้อง เดี๋ยวพี่โทรเรียกคุณหมอก่อนนะเผื่อธันวาจะเจ็บอะไรข้างในนะ
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
ฮัลโหลค่ะคุณหมอพอดีว่าน้องของฉันตกเก้าอี้อะค่ะ
เป็นอะไรบ้างไหมคะ
ก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะแต่น้องร้องไห้ใหญ่เลยอะคุณหมอเรียกมาเลยนะคะ
ค่ะค่ะ
ธันวาไม่เป็นไรนะพี่ขอโทษนะเดี๋ยวหมอก็มาแล้วรอแป๊บนึงนะ ไม่เป็นไรนะโอ้ไม่ร้องไม่ร้อง พี่รู้แล้วพี่รู้แล้ว
คุณหมอมาแล้วค่ะ
คุณหมอเข้ามาได้เลยค่ะ ธันวานั่งตรงนี้ก่อนนะ เฮ้ยนี่ค่ะคุณหมอรีบมาดูเลยค่ะ
ไหนไหนเดี๋ยวขอหมอดูหน่อยนะ อันดับแรกเดี๋ยวคุณหมอจะขอตรวจหัวใจก่อนนะ
ได้ค่ะ ตรวจเลยค่ะ
ตอนน้องตกนี่เป็นยังไงบ้างคะอาการ
น้องก็ร้องไห้เยอะมากเลยค่ะ
รู้ไหมคะว่าตกท่าไหน
ไม่เห็นนะคะแต่มาดูอีกทีแล้วน้องก็นอนคว่ำแล้วอ่ะ
อ๋อค่ะค่ะเดี๋ยวคุณหมอตรวจก่อนนะคะ
คุณหมอคะคุณหมอตรวจให้ละเอียดเลยนะคะ
ได้ค่ะ
ธันวาอยู่ดีๆสิ
โอเคหัวใจเต้นปกตินะคะ
โอเคค่ะคุณหมอเฮ้ย
แต่ว่าวันสองวันนี้ก็ดูด้วยนะคะว่าน้องบวมหรือช้ำตรงไหนหรือเปล่าและอีกอย่างนะคะห้ามละสายตาเด็ดขาดนะคะเด็กเล็กอยู่ต้องดูให้คุ้มค่ะ
ได้ค่ะคุณหมอต่อไปจะดูน้องอย่างดีเลยนะคะ
ดีมากค่ะงั้นหมอกลับก่อนนะคะ
โอเคค่ะทุกคนเมื่อกี้นะคะ ฉากที่น้องธันวาร้องไห้นะคะ คือว่าเป็นเบื้องหลังนะคะ เรื่องจริงๆ น้องธันวาไม่ได้ตกเก้าอี้นะ มาเป็นฉากค่ะ คือแม่โชว์ขนมไว้นะคะ แล้วน้องเนี่ยไม่ได้ขนม คือเจ้าขนมก็เลยโวยวายร้องไห้นะคะ แม่เกดก็เลยอัดตอนน้องร้องไห้แทนนะคะ ไม่ใช่ตกจริงนะหรือเปล่า <laughs> พอได้ขนมแล้วก็ยิ้มหวานเลยนะ ก็จะเป็นอย่างนี้แหละธันวาดุกดิกอะนะนะลุงนะ หนึ่งสองสาม
เฮ้ยใครโทรมาเนี่ย เฮ้ย ฮัลโหลใหม่จังเมื่อไหร่เธอจะมาสักทีเนี่ย
ไม่มาแล้วงั้นเหรอ
ไม่มาแล้วงั้นเหรอ
สองสาม คุณหมอมาแล้วค่ะ
คุณหมอมาแล้วค่ะ
คุณหมอเข้ามาได้เลยค่ะ
คุณหมอเข้ามาได้เลยค่ะ